TikTok Shop ออกฟีเจอร์ใหม่ออกมาแล้วนะครับทำให้คุณสามารถขายของได้ง่ายขึ้น ถ้าอยากรู้ตามไปดูกันเลย ฟีเจอร์ใหม่ที่ว่านั่นก็คือฟีเจอร์ Shop นั่นเองนะครับผมขั้นแรกนะครับ ให้เรามาที่มุมซ้ายล่างที่คำว่าหน้าหลักที่เป็นรูปบ้านของเรานะครับ พอเรากดมาแล้วดูสังเกตข้างบนนะครับผมมันจะมีแท็บใหม่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อก่อนมันจะมีสำหรับคุณกับกำลังติดตามเท่านั้นนะครับ แต่ตอนนี้นะครับมีแท็บใหม่คือแท็บ Shop นะครับ ซึ่งมันจะรวบรวมสินค้าครับที่อยู่ในความสนใจของเรานั่นเองนะครับทำให้เรานั้นเนี่ยสามารถช้อปปิ้งบน TikTok Shop ได้ง่ายขึ้น คุณชอบส่องคอนเทนต์ประมาณไหน คุณชอบดูคลิปประมาณไหน สินค้าก็จะขึ้นมาแนะนำตามพฤติกรรมการดูคลิปของคุณนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นฟีเจอร์นี้นะครับรับรองว่าช่วยให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ขายของง่ายขึ้นแล้วก็ปังมากขึ้นแน่นอน เพราะมีคอนเทนต์ยั่วกิเลสมากขึ้นนั่นเอง
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์